สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง How to ท้อง Podcast โดย How to ท้อง by หมอม้อน Podcast ที่จะแชร์ความรู้ด้านมีบุตรยากที่ถูกต้อง จากผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริง เติมเต็มความฝันให้คุณก้าวไปอย่างมั่นใจ บนเส้นทางการเป็นพ่อแม่มือใหม่ และมีความสุขกับการตั้งท้องอย่างมีคุณภาพ โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงมัชชุพรสุขประเสริฐ ผู้มีประสบการณ์การรักษาภาวะมีบุตรยากมามากกว่า สิบห้า ปี ขอเชิญรับฟังเรื่องราวน่าสนใจที่ How to ท้อง by หมอม้อน นำมาฝากกันในวันนี้ได้เลยค่ะ
แม่ตั้งครรภ์ แม่ให้นมบุตร ผู้มีบุตรยาก คนที่อยากมีลูก ควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไหม ควรฉีดตอนไหน ฉีดแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ How to ท้อง Podcast อี พี นี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ How to ท้อง Podcast วันนี้นะคะ อยู่กับหมอมอน แพทย์หญิงมัชชุพร สุขประเสริฐค่ะ แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ แล้วก็รักษาผู้มีบุตรยากค่ะ ประเด็นสังคมที่ได้รับความสนใจมากๆในช่วงนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับหมอเองเนี่ยที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้มีบุตรยาก คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ หรือคู่สมรสที่กำลังวางแผนจะมีลูกนะคะ ก็มักจะมีคำถามมาปรึกษากันบ่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งจากคำถามเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็ทำให้หมอรับรู้ถึงความกังวล ความสับสนของคนไข้หลายคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะฉีดวัคซีนตัวนี้ดีไหม จะฉีดก็กลัวผลข้างเคียง จะไม่ฉีดก็กลัวติดโควิด ก็เชื่อว่าหลายคนนะคะ คงกำลังรู้สึกแบบนี้เหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้กันนะคะ คำถามแรกเลยนะคะ เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยที่สุดเลยค่ะว่าคนท้องควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไหมนะคะ ฉีดแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ จากการศึกษาพบว่าแม่ที่ตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ มีโอกาสแพร่เชื้อโควิดเนี่ยไปให้ลูกในครรภ์ได้ราวๆ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เหตุผลที่โอกาสแพร่เชื้อจากแม่สู่ลูกในครรภ์ที่มีไม่มากเนี่ยพบว่าภูมิคุ้มกันจากแม่ที่เกิดขึ้นหลังติดเชื้อที่เราเรียกว่า ไอ จี เอ็ม นะคะ มีลักษณะโครงสร้างบางอย่างเนี่ยที่ไม่เหมาะสมที่จะส่งผ่านทางรกค่ะ จึงเสมือนเป็นการป้องกันการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกนะคะ ผ่านทางรกโดยตัวภูมิคุ้มกันเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ receptor รับเชื้อโควิดที่อยู่บนระหว่างรกกับแม่นะคะ จะมีจำนวนค่อนข้างน้อยค่ะ ทำให้โอกาสที่จะติดเชื้อโควิดเข้าไปเกาะที่รกเนี่ยมีน้อยลง โอกาสที่ทารกในครรภ์เนี่ยจะติดเชื้อก็เลยน้อยตามไปด้วยนะคะ คราวนี้มาขยายความคำว่า receptor นะคะ receptor รับเชื้อโควิดนะคะ ก็คือตัวรับเชื้อโควิดที่อยู่บนเซลล์ร่างกาย เป็นที่ที่ให้เชื้อโควิดมาเกาะเซลล์ของเรา แล้วก็แพร่เชื้อเข้าไปในร่างกายได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็อย่าลืมว่าหลังคลอดนะคะ แม่จะสามารถแพร่เชื้อให้ทารกผ่านการสัมผัสได้ค่ะ ดังนั้นอัตราการแพร่เชื้อโควิดจากแม่สู่ทารกเนี่ยอาจเพิ่มสูงมากกว่านี้ได้นะคะ ถึงจะมีโอกาสแพร่เชื้อให้ลูกในท้องไม่มากนะคะ และส่วนใหญ่ทารกที่ติดเชื้อจะมีอาการไม่รุนแรงเนี่ย แต่แม่ที่ตั้งครรภ์ที่ติดเชื้ออาจมีอาการรุนแรงได้ค่ะ ตรงนี้ต้องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะคะว่าสำหรับคนท้องเนี่ยเดิมทีการตั้งท้องเนี่ยก็ทำให้เกิดข้อจำกัดด้านสุขภาพหลายอย่างนะคะ ทั้งรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มดลูกที่ขยายขนาดใหญ่ขึ้นตามอายุครรภ์นะคะ ทำให้ตัวมดลูกเนี่ยไปดันกระบังลมให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งไปเบียดเนื้อที่ของปอดค่ะ ทำให้ความจุของปอดลดลงนะคะ หายใจไม่สะดวก รวมทั้งน้ำหนักตัวที่อ้วนขึ้นนะคะ เสี่ยงกับภาวะอ้วนเหนื่อยง่าย รวมทั้งคนท้องเองเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันที่ต่ำลงนะคะ บางคนอาจจะมีโรคแทรกซ้อนอื่นๆระหว่างตั้งครรภ์อย่างเช่น เป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ความดันโลหิตสูงหรือว่าครรภ์เป็นพิษนะคะ ซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละค่ะ จะเพิ่มความเสี่ยงของการมีอาการรุนแรงจากโรคโควิดนะคะ ทำให้คนท้องที่ติดเชื้อโควิดเองเนี่ยมีโอกาสเกิดอาการรุนแรงได้มากกว่าคนทั่วไปค่ะถ้าคุณแม่ป่วยหนักนะคะ ก็จะส่งผลต่อลูกในท้องไปด้วยนะคะ ทั้งแม่แล้วก็ลูกในท้องเองเนี่ยจึงมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโควิดมากกว่าคนทั่วไปค่ะ และสถานการณ์ตอนนี้นะคะ อัตราการครองเตียงของผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะคะ เรียกได้ว่าแน่นจนล้นเลยค่ะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์เกิดติดโควิดขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยสีเหลืองหรือสีแดงเนี่ย แล้วไม่มีที่รักษาไม่มีโรงพยาบาลให้นอน ห้อง ไอ ซี ยู เต็มเนี่ย ก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็จากเหตุผลทั้งหมดนี้ที่หมอกล่าวมานะคะ ถ้าลองชั่งน้ำหนักดูถึงผลดีผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้น การฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย ดูจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในตอนนี้จริงไหมคะ โดยเฉพาะคนท้องที่ยังคงต้องออกมาทำงานนอกบ้านนะคะ หรือต้องออกมาทำธุระนอกบ้านบ่อยๆเนี่ย หรือว่าต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นๆที่ต้องออกมาทำงานนอกบ้านต้องพบปะผู้คน ก็อาจจะนำเชื้อเนี่ยไปแพร่ให้คนท้องที่อยู่ในบ้านได้นะคะ แล้วก็คนท้องเองเนี่ยแม้จะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะ ก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเจอกับความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนท้องแล้วก็คู่สมรสเนี่ยรวมถึงทุกคนในบ้านเนี่ยควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทันทีที่มีโอกาสค่ะ แล้วก็จากผลการวิจัยที่มีอยู่ในตอนนี้นะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ต่างให้ข้อสรุปไปในทิศทางเดียวกันค่ะ คือคนท้องควรฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ พอได้ยินคำแนะนำแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องมีคำถามที่สองตามมาติดๆนะคะ นั่นก็คือวัคซีนโควิดจะมีผลต่อลูกในท้องไหม กลัวฉีดไปแล้วและลูกในท้องจะเป็นอะไรไปนะคะ วัคซีนโควิดที่มีใช้ตอนนี้นะคะ มีหลายชนิดก็จริงนะคะ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย สมาคมเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แห่งสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ออกประกาศยืนยันแล้วว่า วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ไม่มีชนิดไหนเลยที่สามารถผ่านรกได้ค่ะ มีผลการศึกษาเพิ่มเติมไปอีกนะคะ ที่ศึกษาว่าวัคซีนโควิดที่ฉีดให้แม่เนี่ยจะสามารถผ่านรกเข้าสู่ร่างกายลูกได้หรือไม่นะคะ โดยเขาลองใช้วัคซีนโควิดชนิด เขาเรียก adenovirus vaccine นะคะ ฉีดในคนท้อง คราวนี้คำว่า adenovirus vaccine เนี่ย คือการใช้ไวรัสชนิดที่ปลอดภัยนะคะ มาเป็นพาหะ ตัดต่อเฉพาะยีนของไวรัสที่ก่อโรคนะคะ ในคนใส่กลับเข้าไป แล้วก็ผลิตเป็นวัคซีนฉีดเข้าสู่ร่างกายค่ะ โดยการศึกษานี้นะคะ ใช้ไวรัสของสัตว์ที่ไม่ก่อโรคในคนนะคะ เป็นพาหะ เช่นไวรัสของโรค Rift Valley Fever ของลิงชิมแปนซีนะคะ หรือไวรัสของโรคซิก้า ซึ่งเราเคยรู้จักกันดีนะคะ ของลิงกอริลลานะคะ พบว่าเชื้อ viral vector ที่ฉีดเข้าไปในร่างกายของแม่เนี่ย ไม่สามารถผ่านรกได้นะคะ แต่ภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการฉีดวัคซีนเนี่ย สามารถส่งผ่านรกไปให้ลูกได้ค่ะ ส่วนวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะคะ มีรายงานจากสมาคมเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แห่งสหรัฐอเมริกาว่า เมื่อฉีดวัคซีนเข้ามาในกล้ามเนื้อของเราแล้วนะคะ วัคซีนจะคงอยู่ในไซโตพลาซึมนะคะ ของเซลล์กล้ามเนื้อในบริเวณที่ฉีดเนี่ย เพียงไม่กี่วันก่อนจะถูกทำลายไป วัคซีนชนิดนี้นะคะ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่ามีประสิทธิภาพสูง และได้ฉีดให้กับคนท้องในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็วัคซีนโควิดที่มีใช้ในไทยอีกชนิดหนึ่งก็คือวัคซีนเชื้อตายค่ะ เป็นวัคซีนที่ผลิตจากเชื้อไวรัสที่ตายแล้วนะคะ คือไม่มีความสามารถในการก่อโรคแล้ว เพราะฉะนั้นวัคซีนชนิดนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบเก่านะคะ ซึ่งวัคซีนที่ใช้ฉีดในคนท้องส่วนใหญ่เนี่ยที่ใช้เทคโนโลยีแบบเชื้อตายเหมือนกันเนี่ยก็คือวัคซีนคอตีบ ไอกรน แล้วก็บาดทะยักนะคะ หรือวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีนะคะ วัคซีนพวกนี้ผลิตจากเชื้อตายทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ได้ใช้ฉีดในคนท้องมาเป็นระยะเวลานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่านะคะ ไม่มีอันตรายต่อแม่หรือว่าลูกในท้องค่ะ เพราะฉะนั้นจากที่เล่ามานะคะ จะเห็นว่าคนท้องเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ทุกชนิดนะคะ โดยไม่ต้องกังวลว่าตัววัคซีนจะเข้าไปทำอันตรายต่อลูกในท้องนะคะ เดี๋ยวหมอจะแปะลิงก์คำประกาศ แล้วก็ผลการศึกษาที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เผื่อใครอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าลองคลิกเข้าไปอ่านได้นะคะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์บางคนเนี่ยกังวลใจมาก ไม่กล้าฉีดวัคซีนโควิด เพราะว่าเห็นข่าวว่ามีคนเสียลูกในท้องไปหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิดนะคะ หรือบางคนบอกว่าไปฉีดมาแล้วลูกไม่ดิ้น สำหรับประเด็นนี้นะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่าโดยทั่วไปเนี่ยการตั้งครรภ์ปกตินะคะ ทุกการตั้งครรภ์ค่ะ มีความเสี่ยงต่อการแท้งอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยนะคะ เหมือนทุกครั้งเวลาที่เราเดินออกจากบ้านนะคะ เราก็มีความเสี่ยงที่เราอาจจะถูกรถชนขึ้นมาตอนไหนก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าเราเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยยังไง ในช่วงไตรมาสแรกหรือว่าการตั้งครรภ์ใน สาม เดือนแรกเนี่ยค่ะ มีโอกาสเกิดการแท้งตามธรรมชาติได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งก็ประมาณ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ และถึงแม้จะพ้นจากไตรมาสแรกไปแล้วนะคะ ก็ยังคงมีความเสี่ยงอยู่ค่ะ โดยความเสี่ยงต่อการแท้งตามธรรมชาติเนี่ยจะลดลงตามอายุครรภ์ที่เพิ่มขึ้นค่ะ แต่การแท้งเนี่ยก็อาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะ กรณีที่อยู่ๆเนี่ยลูกในท้องเสียชีวิตนะคะ หรือว่าไม่ดิ้นเนี่ยสาเหตุอาจเกิดจากมีความผิดปกติบางอย่างแอบแฝงอยู่นะคะ แต่อาจจะยังไม่เคยได้รับการตรวจวินิจฉัยค่ะ เช่น มีความผิดปกติของโครโมโซมของลูกในท้องนะคะ เป็นโรคหรือภาวะบางอย่างที่มีผลต่อการตั้งครรภ์ ซึ่งก็มีหลายโรคเลยนะคะ อย่างเช่น เป็นเบาหวานอยู่ มีครรภ์เป็นพิษ รกลอกตัวก่อนกำหนด สายสะดือพันคอเด็ก น้ำคร่ำน้อย แล้วก็อีกหลายๆสาเหตุนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณแม่อาจจะไม่รู้มาก่อนเลยว่าเราเป็นโรคพวกนี้นะคะ เราจึงแนะนำให้คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ยไปฝากครรภ์กับหมอสูตินารีแพทย์นะคะ แล้วก็เข้ารับการตรวจครรภ์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อเฝ้าระวังอาการผิดปกติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ นี่ยังไม่รวมพวกอุบัติเหตุการกระทบกระแทกจากภายนอก ที่อาจจะเป็นสาเหตุของการแท้งได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งบางอย่างเราก็เลี่ยงได้นะคะ แต่ว่าบางอย่างเราก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะ แล้วก็เพื่อตัดปัญหาความสับสนที่อาจจะเกิดขึ้นว่าถ้าฉีดวัคซีนโควิดในช่วงไตรมาสแรกแล้วเกิดการแท้งเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีอัตราการแท้งตามธรรมชาติสูงอยู่แล้วนะคะ แต่อาจเกิดความสับสนว่าจะเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิดหรือเปล่านะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขไทยนะคะ ก็เลยแนะนำให้คนท้องเนี่ยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังจากตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์นะคะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดนี้นะคะ ก็อย่างที่ประกาศออกมาว่าวัคซีนโควิดเนี่ยไม่สามารถผ่านรกได้นะคะ ดังนั้นที่ต่างประเทศเนี่ยคนท้องสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้ทุกช่วงอายุครรภ์เลยค่ะ การฉีดวัคซีนโควิดนะคะ นอกจากช่วยป้องกันการติดโควิด ป้องกันการป่วยหนัก ป้องกันการเสียชีวิตจากโควิดแล้วนะคะ ถ้าฉีดตอนท้องนะคะ ลูกในท้องก็มีโอกาสได้รับภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ที่ร่างกายของแม่สร้างขึ้นหลังฉีดวัคซีนด้วยค่ะ เพราะว่าภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ที่สามารถส่งผ่านรกไปให้ลูกได้นะคะ มีบางคนที่เผลอไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มแรกตอนท้องอ่อนๆนะคะ ท้องอ่อนๆก็คือก่อนที่จะตั้งครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เองอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองท้องนะคะ ก็จะกังวลว่าเอ๊ะลูกในท้องจะเป็นอะไรไหมนะคะ ทำให้ลังเลว่าจะฉีดวัคซีนเข็มสองดีไหม สำหรับคำถามนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าในต่างประเทศเนี่ยไม่มีข้อกำหนดเรื่องอายุครรภ์เลยนะคะ ไม่ว่าอายุครรภ์เท่าไหร่เนี่ยก็สามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ แต่การกำหนดให้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า หลังมีอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์เนี่ยเป็นข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยที่เผลอได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อนตั้งครรภ์ครบ สิบสอง สัปดาห์เนี่ยอย่าเพิ่งกังวลใจไปนะคะ ให้ติดตามพัฒนาการของทารกในครรภ์เป็นระยะระยะนะคะ ดูว่าลูกของเราเนี่ยโตตามเกณฑ์ไหม มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะคะ ส่วนการฉีดเข็มสองค่ะ แนะนำว่าควรฉีดให้ครบนะคะ เพื่อจะได้มีภูมิคุ้มกันเต็มที่ แต่สามารถรอให้ตั้งครรภ์ครบ สิบสอง สัปดาห์ก่อนแล้วค่อยไปฉีดได้ค่ะ คนท้องนะคะ แล้วก็คนที่อยากมีลูกเนี่ย สามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ แม้ว่าวัคซีนแต่ละชนิดเนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ถ้าเทียบระหว่างการฉีดแล้วก็ไม่ฉีดเนี่ยค่ะ ในสถานการณ์ที่เรายังไม่มีวัคซีนให้เลือกมากนักนะคะ แต่มีการระบาดเป็นวงกว้างแบบนี้ค่ะ การฉีดวัคซีนที่มีอยู่โดยเร็วที่สุดนะคะ จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงและความรุนแรงของโรคดีกว่าไม่ได้รับวัคซีนอะไรเลยค่ะ แล้วถ้ามีวัคซีนที่เราหมายตาเอาไว้นะคะ ค่อยเข้าไปฉีดบูสเตอร์ทีหลังก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่กำลังวางแผนจะมีลูกนะคะ บางคนถามว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก่อนมีลูกเนี่ยจะทำให้ตัวอ่อนไม่ฝังตัวหรือเปล่านะคะ การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วงไข่ตกเนี่ยฉีดได้ไหม กลัววัคซีนจะทำให้ไม่มีลูกนะคะ คนที่มีความกังวลแบบนี้นะคะ ขอให้สบายใจได้เลยค่ะ เพราะว่าทางสมาคมเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แห่งสหรัฐอเมริกานะคะ ได้ออกมายืนยันแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ก็สามารถรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้อย่างสบายใจ เพราะว่าวัคซีนนะคะ ไม่มีผลต่อเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ ไม่มีผลต่อความสามารถในการเจริญพันธุ์นะคะ ไม่ได้เป็นตัวทำให้มีลูกยากค่ะ เพราะที่จริงแล้วตัววัคซีนเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไปยุ่งกับระบบสืบพันธุ์เลยค่ะ หลังฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ก็ทิ้งระยะสัก สองสาม วันนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผลข้างเคียงที่เกิดจากวัคซีนนะคะ อย่างเช่น มีไข้ตัวร้อนอ่อนเพลีย ปวดเมื่อย หรือว่าอาการอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นหลังฉีดวัคซีนนะคะ ถ้ามีก็ทานยานะคะ แล้วก็รอให้อาการเหล่านี้หายดีก่อน แต่ถ้าดูอาการ สองสาม วันแล้วไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ ก็ปล่อยให้มีลูกได้เลยค่ะ คนที่ต้องกระตุ้นไข่ ต้องเก็บอสุจิ หรือว่าทำ ไอ ยู ไอ หรือแม้กระทั่งย้ายตัวอ่อนนะคะ ก็สามารถทำได้เลย เพราะว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่ได้มีผลต่อการรักษาภาวะมีบุตรยากค่ะ บางคนนะคะ สงสัยว่าฉีดวัคซีนช่วงมีประจำเดือนเนี่ยจะมีผลข้างเคียงรุนแรงไหมนะคะ ผู้หญิงที่อยู่ในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้นะคะ ข้อนี้มีหลายหน่วยงานทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ไปฉีดได้ค่ะ ผลข้างเคียงจากวัคซีนเนี่ยอาจมีได้เหมือนคนปกติทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่านะคะ ช่วงที่มีประจำเดือนนั้นนะคะ จะต้องไม่มีอาการปวดประจำเดือนที่รุนแรงนะคะ หรือกำลังเป็นโรคทางสูตินรีเวชที่มีอาการรุนแรงค่ะ ถ้ามีอาการผิดปกติพวกนี้นะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วนสำหรับคนที่ใช้ยาคุมกำเนิดอยู่นะคะ สามารถไปฉีดวัคซีนได้เหมือนกันนะคะ การใช้ยาคุมกำเนิดเนี่ยไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอาการข้างเคียงจากวัคซีนโควิดค่ะ และก็สามารถทานยาคุมกำเนิดเนี่ยต่อไปได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องหยุดยาคุมกำเนิดก่อนไปฉีดวัคซีนนะคะ คุณแม่ลูกอ่อนที่กำลังให้นมลูกอยู่นะคะ ก็สามารถฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้นะคะ ช่วงที่ไปฉีดก็ยังให้นมลูกได้ตามปกตินะคะ ไม่จำเป็นต้องหยุดให้นมค่ะ ในนมแม่นะคะ มีภูมิคุ้มกันที่จะปกป้องลูกจากการติดเชื้อต่างๆมากมายนะคะ เพราะว่าทารกแรกคลอดเนี่ยยังไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันเองได้ค่ะ และนมแม่นะคะ มีสารอาหารที่สำคัญกับการเจริญเติบโตของลูกค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องนึกถึงเสมอในช่วงโรคระบาดแบบนี้นะคะ คือความสะอาดค่ะ ไม่ว่าคุณแม่เนี่ยจะเป็นโควิดหรือไม่นะคะ ก็ควรจะปฏิบัติเสมือนว่ามีเชื้อโควิดอยู่ทุกที่รอบตัวค่ะ ก่อนที่จะให้นมลูกนะคะ คุณแม่อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือก่อนจับลูกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดสิ่งที่คุณแม่สัมผัสบ่อยๆด้วยนะคะ แม่ติดเชื้อโควิดที่อาการไม่รุนแรงนะคะ ยังให้ลูกกินนมจากเต้าได้ค่ะ โดยทำตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะ ถ้าแม่จำเป็นต้องแยกตัวเองจากลูกนะคะ หรือแม่ติดเชื้อโควิดแล้วมีอาการรุนแรงค่ะ ก็อาจจะใช้การปั๊มนมจากเต้านะคะ แล้วก็ส่งให้คนอื่นช่วยป้อนลูกแทนค่ะ แต่ถ้าแม่ติดเชื้อโควิดนะคะ เราต้องเริ่มรับยาฆ่าเชื้อไวรัส หรือว่ายาต้านไวรัสที่เรารู้จักกันอย่างเช่นยาฟาวิพิลาเวียนะคะ จะต้องหยุดให้นมลูกก่อนนะคะ เพราะว่ายาสามารถถูกขับออกมาทางน้ำนมได้ค่ะ หมอต้องขอย้ำอีกเรื่องนึงที่สำคัญไม่แพ้เรื่องวัคซีนโควิดนะคะ แต่เพราะมีโควิดค่ะ ทำให้ทุกคนอาจละเลยไป มีการศึกษาในประเทศอังกฤษนะคะ พบว่าในช่วงที่มีโควิดระบาดค่ะ ทุกคนต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ ทำให้อัตราการฉีดวัคซีนป้องกันโรคในเด็กเนี่ยลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างเช่น วัคซีนหัดคางทูม แล้วก็หัดเยอรมันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยอาจจะทำให้โรคเหล่านี้กลับมาระบาดอีกครั้งนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ อย่าลืมพาลูกไปฉีดวัคซีนตามกำหนดนะคะ เรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่คุยกันไปในวันนี้นะคะ น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่ให้นมบุตร ผู้มีบุตรยาก แล้วก็คนที่อยากมีลูกนะคะ ถ้ามีประเด็นไหนที่หมอยังตอบไม่ครบ หรือใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ How to ท้อง Podcast อี พี หน้านะคะ จะมีเรื่องราวสนุกๆ ที่อัดแน่นไปด้วยสาระนะคะ มานำเสนอคุณผู้ฟังอีกแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง How to ท้อง by หมอม้อนนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะนำมาให้ฟังกันอีกค่ะ และนอกจาก YouTube แล้วนะคะ ยังสามารถติดตามความรู้เรื่องมีบุตรยากทางเพจ How to ท้อง by หมอม้อนได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ แล้วเจอกันในพอดแคสต์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ